เรื่องผีผี เรื่องคำสาปศิขลัย ประพันธ์โดยพูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPongthai โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่สาม ตอนเผชิญหน้ากับพระนางศรีจันทรา แม้ว่าถูกตั้งกระทู้ถามจากพระนางศรีจันทราก็ตาม ตาราไตไม่กล้าแม้แต่จะขยับกาย นางหวาดกลัวต่อสตรีผู้ที่เป็นพระชายาแห่งพระเจ้าสุริยะชัย และรู้ว่าบัดนี้กำลังกริ้วที่เห็นนางผู้ที่มีเรือนร่างแบบบางในเครื่องแต่งกายเหนือกว่านางกำนัลทั่วไป ข้าถามเจ้าได้ยินหรือไม่ หรือว่าหูหนวกไปแล้ว พระนางสตรีผู้นี้คือ หยุดท่านกฤษณะ ข้าไม่ได้ถามท่าน ข้าถามหญิงผู้ทำตน เป็นใบ้เท่านั้น บอกมาว่าเป็นใคร หรือว่าจะให้ข้าเป็นผู้ง้างปากมัน พระนางศรีจันทราทำท่าจะก้มลงไป กระชากไหล่หญิง ผู้มีผิวสีน้ำผึ้งขึ้นมา ตาละไตตนกสุดขีด รีบเงยหน้าขึ้นมาสบพระเนตร ทันทีที่ได้เห็นหน้า พระชายาศรีจันทราถึงกับอึ้ง พระทัยหายวาบ ความชิงชังเกิดขึ้นทันที เมื่อรู้ว่าเป็นผู้หญิงที่สวยมากคนหนึ่ง และจะต้องเป็นตราไต ผู้ที่พระเจ้าสุริยะชัยกำลังลุ่มหลง ขอพระราชทานอภัยเพคะ หม่อมฉันชื่อตาราไต หญิงงามยกมือกลับพุ่มไหว้ทำความเคารพด้วยเนื้อตัวสั่นเทา เพราะหวาดกลัวต่อพระเนตรคมขลับคู่นั้น นางรับรู้ว่าเป็นสตรีที่ทรงอำนาจและมีความเหี้ยมแฝงเอาไว้ จึงถูกถ่ายทอดออกมาจนหมดสิ้น บัดนี้ดวงเนตรคู่นั้นแสดงความเกลียดชังนางอย่างเต็มที่ และไม่ได้กักเก็บเอาไว้แต่อย่างใด ตาลไตทำตัวไม่ถูก นอกจากก้มหน้างุดลงไป มองที่พื้นอีกครั้ง อ๋อ นี่หรือตาลไต หน้าตาเจ้าช่างขี้ริ้วสิ้นดี นางกำนัลของข้ายังสวยกว่าเจ้าเสียอีก เหตุใดนะ พระองค์ถึงต้องการให้เป็นนางสนม พระนางเพคะ หม่อมฉันไม่อยากเป็นเลยเพคะ ช่วยหม่อมฉันด้วยเถิด จู่ๆตาลไตคลานเข้าไปกอดพระบาทพระนางศรีจันทราเอาไว้จนแน่น และร่ำร้องขอความช่วยเหลือ ด้วยน้ำตานองใบหน้า ทุกคนต่างพากันตื่นตกใจ ไม่คิดว่าตาลไตจะกล้าทำเช่นนี้ พระนางศรีจันทราสะดุ้ง ขยับเท้าออกห่างอย่างขยะแขยง อย่ามาแตะต้องตัวข้านะ เนื้อตัวเจ้า ช่างสกปรกสิ้นดี ได้โปรดเถิดพระนาง หม่อมฉันขอทำงาน เป็นนางกุลาก้นครัว ดีกว่าที่จะถวายตัว เป็นนางสนม แห่งองค์สุริยะชัย ฮึ เจ้าอย่ามาทำเป็นพูดดีไปเลย ข้าไม่เชื่อเจ้าดอก มารยาให้ข้าสงสารมากกว่า แท้จริงแล้ว เจ้าปรารถนาที่จะเป็นนางสนมจนตัวสั่น ไม่จริงดอกเพคะ หม่อมฉัน หยุดได้แล้วตาละไต ข้าเบื่อที่จะรับฟังเจ้าอีกต่อไป ผู้หญิงด้วยกันดูออก แน่จริงแล้วก็ เจ้าหนีไปจากอารยนครซะ ไปให้ไกลๆ ไม่ให้พระองค์ท่านตามเจอ พระนางศรีจันทรายุให้ตาลไตหนีไปจากที่นี่ ดวงเนตรที่มองสตรีงามเข้มจัด แม้แต่กฤษณะยังไม่กล้าที่จะสบตา รู้ว่าพระนางศรีจันทราไม่ชอบตาลไต ซึ่งกำลังจะเป็นที่โปรดปรานแห่งพระเจ้าสุริยะชัย ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดที่สตรีจะชิงชัง ผู้หญิงที่ทำให้สามีลุ่มหลง จึงพยายามหาทางกำจัดไปให้พ้นโดยเร็วที่สุด กฤษณะลอบมองพระนางศรีจันทราอย่างไม่ชอบใจนัก รู้ดีว่าใครก็ตามที่หนีไปจากพระเจ้าสุริยะชัย ในขณะที่พระองค์พึงพระทัย ถ้าถูกจับได้ คนผู้นั้นจะต้องได้รับโทษทัณฑ์ขนาดหนัก จนถึงขั้นเสียชีวิต เขาคิดไม่ถึงว่าพระนางจะกล้ายุยงตาลไตให้หลบหนีไป เท่ากับว่าส่งให้ไปสู่กับดักแห่งความตาย จิตใจพระนางช่างเหี้ยมโหดและร้ายสิ้นความปราณี เขาพยายามที่จะหาทางช่วยเหลือตาลไตไม่ให้ตกเป็นนางสนม และหาทางซ่อนเร้นหลบไปโดยที่ไม่มีใครพบเห็น พระนางช่วยพาหม่อมฉันหนีไปด้วยเถิดเพคะ โอ๊ย ไม่ใช่เรื่องของข้า เจ้าก็หาทางหนีไปเองเถิด ไป ถอยนะ เกะกะทางเดินเสียจริง ข้ายิ่งรีบๆอยู่ด้วย รองพระบาทหนังสัตว์สารสีน้ำตาล ตวัดเฉียดหน้าตาลไตไปเพียงนิดเดียว โชคดีที่นางหลบทัน ไม่เช่นนั้นคงได้รับบาดเจ็บ หญิงงามน้ำตาคลอ มองตามพระวรกายงดงาม ที่เยื้องย่างขึ้นไปนั่งบนเสลี่ยงทอง ทหารเปลือยอกสี่นาย เรือนร่างบึกบึน ช่วยกันหาม แล้วเดินไปข้างหน้า ส่วนเบื้องหลังคือนางกำนัลจำนวนหนึ่ง ช่วยกันหอบหิ้วข้าวของเครื่องใช้ ส่วนพระองค์ตามไปด้วยความระมัดระวัง แต่ละคนปิดปากนิ่ง ไม่พูดคุยแต่อย่างใด บ่งบอกถึงพระนางศรีจันทราว่าเป็นคนที่ดุมาก สำหรับตาลไตแล้ว รู้ว่าพระนางนั้นทั้งดุและน่ากลัวที่สุด ท่านกฤษณะช่วยข้าด้วยเถิด แม่นางข้าเองก็อยากช่วยใจแทบขาด แต่ก็ต้องรู้ว่าข้าเป็นเพียงข้ารองพระบาท รับใช้พระองค์ไม่อาจที่จะกระทำอุกอาจเช่นนั้นได้เลย มหาปราชญ์ปฏิเสธด้วยน้ำเสียงหวาดหวั่น ทำเหมือนว่าไม่กล้าที่จะกระทำในสิ่งที่ขัดต่อพระราชประสงค์แห่งเจ้าผู้ครองนคร เขากลัวว่านางกำนันและผู้ติดตามตาราไตจะนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระองค์ท่าน จึงหาทางออกให้แก่ตนเองได้อย่างสวยงาม ตาราไตน้ำตาคลอด้วยความเสียใจ ไม่คิดว่าชีวิตจะอับจนหนทาง กลายเป็นนางสนมแด่บุรุษคราวพ่อ แม้ว่าเป็นเจ้าผู้ครองนคร แต่นางไม่ปรารถนาและพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้หลุดพ้นจากเงื้อมพระหัตถ์ในพระเจ้าสุริยะชัย หรือว่าข้าจะต้องกลายเป็นนางสนมจริงๆ โอ้ ข้าแด่องค์พระศิวะเจ้า จงช่วยให้ข้ารอดพ้นจากพระองค์ด้วยเถิด ข้าไม่ปรารถนาเช่นนั้นเลย สตรีผู้พกความเศร้า ได้แต่คร่ำครวญด้วยความเสียใจ ใบหน้างามยังคงแนบลงไปกับพื้น มหาปราชญ์แห่งอารยนคร ได้แต่มองด้วยความสงสาร เมื่อสบตากับนางกำนันคนหนึ่ง เห็นว่าก้มหน้ามองที่พื้นทันที พวกเจ้า พาแม่นางตาลไตไปพักผ่อนเถิด เจ้าค่ะ แม่นางตาลไตลุกขึ้นเถิด พวกเราจะพาไปกรองมาลัยที่ห้อง ไม่ เราเบื่อ ไม่อยากทำสิ่งใดทั้งสิ้น นอกจากปฏิเสธที่จะลุกจากนางกำนันทั้งสอง ตาลไตยังคงเอนร่างให้นอนราบไปกับพื้น อย่างไม่ใยดีสิ่งใดๆ เรียวแขนสะบัดออกจากการเกาะกลุ่ม กฤษณะเห็นดังนั้น เข้าไปทรุดนั่งลงข้างๆ ฝ่ามือแตะลงที่ข้อแขนเพียงเบาๆ หญิงงามถึงกับนิ่งงัน จ้องมองด้วยความตื่นตกใจ แรกสัมผัสจากบุรุษที่ไม่ใช่บิดา วาบหวามเข้าไปกลางใจ ผิวหน้านางร้อนเผา ริมฝีปากจิ้มลิ้มขยับเพียงเล็กน้อย แต่ไม่มีคำพูดใดๆออกมา แม่นางลุกขึ้นเถิด อย่านอนคลุกดินคลุกทรายอย่างนี้เลย ข้าไม่อยากมีชีวิตอยู่ ข้ากลัวที่จะเป็นบาทบริจาริกา ไม่เอาหน้า ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว จงอย่าคิดสั้น ชีวิตคนเรานั้นใช่ว่าจะยืนยาว ในเมื่อเกิดมาแล้ว จงพยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุดเถิด ทำสิ่งใดเล่า ในเมื่อเวลานี้ไม่มีใคร พอที่จะทำให้ข้าชื่นใจ แม้แต่เพียงน้อยนิดก็ไม่มี หญิงงามฟูมฟายด้วยความเสียใจ กฤษณะปลายตาไปที่นางกำนันทั้งสอง เขม้นคิ้วใส่ หนึ่งในสองจึงเอ่ยถามทันที มีอะไรหรือท่านกฤษณะ เจ้าสองคนไปก่อนนะ ข้าจะดูแลแม่นางตาลไตเอง ถ้าหากว่าพระเจ้าสุริยชัยทรงมีพระกระแสรับสั่งมาหาแม่นางเล่า บอกท่านว่าแม่นางกำลังกรองพวงมาลัย ข้าสนทนากับนางไม่นานนัก พวกเจ้ารีบไปรอที่ตำหนักเล็กเถิด เจ้าค่ะ สิ้นคำนางกำนันทั้งสอง กฤษณะใช้ฝ่ามือแตะข้อศอกหญิงงาม แค่เพียงเบาๆ ตาละไตจึงเงยใบหน้าที่เกลื่อนไปด้วยหยาดน้ำตาขึ้นมามอง พร้อมกับปล่อยให้หยาดหยดลาดรดลงมาอีกครั้ง อย่าเศร้าใจไปเลยแม่นาง ชีวิตข้าจบสิ้นแล้ว ไม่คิดเลยว่าข้าจะต้องจบชีวิตวัยสาว ให้แก่ชายคราวพ่อ ฟังข้าให้ดี แม่นางตาลไต ในเมื่อเจ้าไม่พึงปรารถนาที่จะเป็นนางสนม ข้ามีวิธีที่จะช่วยเหลือเจ้า แค่เพียงทำตัวตามสบาย อย่าแสดงท่าทีว่าขัดขืน จากนี้เป็นต้นไป ก่อนจะถึงพิธีอาบแสงจันทร์ ทุกคืนหลังจากทุกคนหลับแล้ว เจ้าออกมาพบข้าใต้ต้นไทรกลางพระราชอุทยาน ข้าจะทำพิธีอาบอัคคีให้ตัวเจ้าร้อน ถ้าหากว่ามีชายไม่พึงปรารถนา แตะต้องตัวเจ้า ตัวของเจ้าจะร้อนราวกับไฟ ไม่อาจที่จะกระทำสิ่งใดๆได้ จริงหรือท่านกฤษณะ จริงสิ ข้ายินดีช่วยเจ้าด้วยความจริงใจ แต่ว่าเจ้าจะต้องท่องมนต์กำกับด้วย ไม่เช่นนั้นจะไม่สำลิดผล ขอบน้ำใจท่านมากที่กรุณา งั้นคืนนี้ข้าจะมาพบท่านใต้ต้นไทรเพื่อทำพิธีอาบอัคคี ตาลไตยกมือกระพุ่มไหว้ด้วยความดีใจ เมื่อรู้ว่ามีทางออกที่จะไม่ให้พระเจ้าสุริยชัยแตะต้องเนื้อตัว มหาปราชญ์แห่งอารยนคร จึงถือโอกาสจับต้องไหล่กลมกลึง ปลายนิ้วเกลี่ยแค่เพียงเบาๆ หญิงงามร้อนวูบวาบไปทั่วกายา จำเอาไว้ไม่มีใครจริงใจกับแม่นางเท่ากับข้าอีกแล้ว ขอบน้ำใจอันดีงาม ข้าตาละไตจะไม่ลืมพระคุณในครั้งนี้ ท่านคือทางรอดที่ทำให้ข้าอยากมีชีวิตอยู่ หญิงงามกล่าวด้วยน้ำเสียงหวานซึ้ง ความสุขที่ได้รับในครั้งนี้ ถูกเก็บซ่อนเอาไว้กลางใจ ไม่อาจที่จะเอื้อนเอ่ยออกมา ใช่ ใช่เพียงแต่เขาพึงปรารถนาในตัวนางเท่านั้น ตาละไตเองก็มีความรู้สึกดีๆ ต่อบุรุษผู้นี้เช่นเดียวกัน ขบวนในพระนางศรีจันทราเคลื่อนเข้ามาในป่าอันรกทึบ รอบๆกายเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่แตกกิ่งก้านสาขายืดยาว อีกทั้งยังบดบังดวงอาทิตย์ ลำแสงแห่งความร้อนแทบสาดส่องลงมาไม่ถึงพื้น ทหารและนางกำนัลเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น เพราะเกรงว่าจะมืดก่อนที่จะถึงสำนักของแม่เฒ่าตานี ทำไมป่าแห่งนี้ถึงรกนักนะ ต้นไม้ใหญ่ก็ขึ้นเต็มไปหมดเลย นางกำนัลรูปร่างค่อนข้างอวบคนหนึ่งได้กล่าวขึ้น หลังจากเหยียบย่างเข้าไปในป่า แล้วผ่านพบกับความมืดทึบของต้นไม้ที่แย่งกันขึ้นอย่างชนิดที่เบียดเสียดจนแทบมองไม่เห็นทางเดิน ป่าอุดมสมบูรณ์ก็อย่างนี้แหละ เร่งเดินเถิด รั้งท้ายอย่างนี้ข้ารู้สึกไม่ค่อยดี เหมือนมีสายตาใครบางคนกำลังจ้องมองเรานะ ข้าก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกัน เย็นหลังวาบวาบบางทีผมลุกสู้ขึ้นมาเฉยๆ เสียอย่างนั้นแหละ โน่น เจ้าเห็นอะไรไหม บนท้องฟ้า ทำไมมันถึงมืด ราวกับกลางคืนอย่างนั้นเล่า เราเพิ่งจะพัก กินข้าวเพลไม่นานนี้เองนะ นางกำนัลผู้เป็นคู่สนทนา แหงนใบหน้ากลมแป้น มองขึ้นไปบนท้องฟ้าทันที แล้วสะดุ้งต่อสิ่งที่เห็นได้กลายเป็นความหวาดหวั่น แล้วสั่นไปทั้งเรือนกาย เพราะเบื้องบนเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ท้องฟ้าที่สว่างไสวเมื่อครู่กลับแปรเปลี่ยนไปกลายเป็นสีดำทะมึน ความมืดแผ่ขยายอย่างรวดเร็ว ทุกคนในขบวนต่างตื่นตะลึง และหยุดนิ่ง พร้อมกับแหงนมองขึ้นไป แม้แต่พระนางศรีจันทราก็เช่นเดียวกัน มีเหตุผิดวิสัยเกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่เรื่องปกติแน่ พวกเจ้าอย่าแตกตื่นไป จงตั้งสติให้มั่น หยุดอยู่กับที่ก่อน ข้าจะให้ทหารทำคบไฟขึ้น เพื่อส่องนำทางไปที่สำนักแม่ข้า พระนางเกิดอะไรขึ้น ทำไมท้องฟ้าถึงได้มืดราวกับเข้าไปอยู่ในถ้ำ อย่างนี้เล่าเพคะ นางกำนัลขี้กลัวคนหนึ่งได้ถามขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นๆ เจ้าอย่าถามให้มากเรื่องเลยหน้า มีหน้าที่ทำตามที่ข้าบอก แล้วอยู่เฉยๆ อย่าเพิ่งเดิน เจ้าคนแบกเสลียง จงวางข้าลงบัดเดี๋ยวนี้ พระเจ้าค่ะ เจ้าทหารทั้งห้า จงจัดหาคบไฟโดยเร็ว พระเจ้าค่ะ ทหารทั้งห้าผู้มีเรือนร่างกำยำ อกเปลือยดำมืด เบื้องล่างสวมแค่เพียงผ้าโจงกระเบนสีน้ำตาล แค่เพียงผืนเดียวเท่านั้น พวกเขาพากันไปหาดุ้นฟืนขนาดเหมาะๆเพื่อทำคบไฟ โดยพากันมาทางเบื้องหลังของขบวน แม้ว่าสภาพรอบๆตัวเต็มไปด้วยความมืด แต่ก็ยังพอมองเห็นกิ่งไม้แห้งที่ร่วงหล่นลงพื้นลำไร นั่นไงไม้ฟืนดุ้นนั้นพอเหมาะพอเจาะเชียว โอ้ มันผุเสียแล้ว เราจะต้องหาอีกหลายๆอันนะ ไม้จะต้องแกร่งมาทางนี้เถิด ทหารทั้งห้ารวมกลุ่มกันเดินเข้าไปในแนวป่าข้างทาง แล้วจับมือต่อกัน เพราะกลัวหลง เมื่อเข้ามาได้ชั่วครู่ ก็มองเห็นท่อนไม้ตามขนาดที่ต้องการ และพากันร้องด้วยความตื่นเต้น เจอแล้วตั้งหลายอันแน่ หยิบขึ้นมาเลย เอ๊ะ ใครเหยียบเอาไว้ เฮ้ย อย่าล้อเล่นนะเราจะรีบเดินทางต่อ พระนางศรีจันทราอาจจะไม่พอพระทัย ทหารนายหนึ่งส่งเสียงดังๆ ด้วยอารมณ์หงุดหงิด เมื่อเห็นเท้าเปลือยเปล่าของใครบางคนเหยียบลงบนดุ้นฟืน แม้ว่าเขาจะพยายามออกแรงดึงเท่าไหร่ แต่ใครคนนั้นยังคงนิ่งเฉย เพื่อนทั้งสี่พากันมองหน้าด้วยความสงสัย เจ้าพูดอะไร ไม่มีใครเหยียบดุ้นฟืนเลยนะ มีสินี่ไง ยังคงเหยียบอยู่เช่นเดิม เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ไม่ใช่พวกเราหรือ เจ้าเป็นใคร ทหารคนนั้นตะโกนถามด้วยเสียงดังสุดขีด เพื่อนทั้งสี่ยังคงมองด้วยท่าทางแปลกๆ คิดว่าเจ้าคนที่โวยวาย สติคงผิดเพี้ยนไปแล้ว ถ้าจะบ้าไปกันใหญ่แล้ว ข้าไม่ได้บ้านะ เรื่องจริง ใครกันไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน หัวโล้น ตัวสูงผิวดำ ตาแดง เฮ้ย มัน มันอ้าปาก มีฟันแหลมๆเต็มไปหมดเลยนะ เฮ้ย อย่าล้อเล่นอย่างนี้สิ มันไม่ใช่เรื่องดี ข้ากลัวนะโว้ย เพื่อนทหารทำเสียงหวาดหวาดและพากันมองหน้า มือเย็นเฉียบ ฟันกระทบกันดังกึกกึก ลมเย็นพัดพามาวูบหนึ่ง หนาวจนสั่นวาบ ซ้ำร้ายกว่านั้น ก็หอบกลิ่นเหม็นสาบสางติดตามมาด้วย คราวนี้ต่างรู้ว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่ เฮ้ย กลับกันเถอะ กลับยังไงวะ ข้าจะเอาไม้ดุ้นนั้นไปด้วย ไม่ต้องแล้ว กลับเดี๋ยวนี้ ข้าบอกได้ยินไหม เร็ว ทหารร่างบึกบึน ดึงมือเพื่อน ให้เดินตามออกไปทันที เท่าว่า เจ้าคนตาดีกลับร้องเสียงหลง ไม่อาจเดินตามไปได้ เพราะร่างดำลึกลับ จับแขนเขาอีกข้างเอาไว้จนแน่น ช่วยด้วย ไอ้คนตัวดำ มันดึงแขนข้า จริงหรือ เฮ้ย ข้ากลัวแล้ว พวกเจ้ามาช่วยกันลากเจ้าคนนี้ออกไปจากป่าเร็วๆเถิด แม้ว่ากลัวต่อสิ่งที่ไม่เห็นตัว แต่ทุกคนพากันออกแรงดึงทหารร่างใหญ่ที่อ้างว่ามีใครบางคนกำลังจับแขนเขาเอาไว้ แม้ว่ารวมพลังกันแค่ไหน เขาคนนั้นกลับไม่ขยับเขยื้อน ทำไมตัวถึงหนักอย่างนี้นะ เร็วช่วยข้าด้วย ไอ้คนนี้มันอ้าปากจะงับแขนข้า ทหารเคราะห์ร้ายหวีดร้องเสียงหลง เมื่อชายหัวโล้นผู้มีดวงตาแดงฉาน อ้าปากออกกว้าง จนเห็นฟันแหลมคมขาววาววับ และก้มหน้าทำท่าจะกัดลงบนแขน เขาจึงสะบัดเต็มที่ แต่ว่ากลับติดหนึบแน่น ฮึม เจ้ามนุษย์ประหลาดส่งเสียงคำรามออกมาดังๆ กลิ่นเหม็นเน่าโชยคละคลุ้งออกมาจากริมฝีปากหนา ฟันคมๆของมันใกล้จะถึงผิวเนื้อรอมมาล่อ ชายผู้ไม่ยอมตกเป็นเหยื่อคมเขี้ยวอันฮารุโหด ก็ดิ้นรนอย่างสุดชีวิต อย่า อย่าทำอะไรข้านะ ผี ผี มันจะฆ่าข้าแล้ว เฮ้ย ข้าว่าไม่ธรรมดาแล้ว มันไม่ใช่มนุษย์ ใช่ เราจะทำฉันใด เจ้ามีมนต์พอที่จะปราบผีได้หรือไม่ ทหารทั้งสี่หันมาปรึกษากัน เพื่อจะจัดการกับสิ่งที่เพื่อนร้องบอกว่าผี แม้ว่าจะกลัว แต่พยายามหาทางช่วยเหลือเพื่อน ให้รอดพ้นจากเจ้าปีศาจร้ายกลางป่า ไม่มีดอก เพ่นเถิด ถ้าขืนอยู่ตรงนี้ มันอาจจะฆ่าพวกเราได้นะ แล้วเจ้านี่เล่า ไม่มีคำพูดใดๆ นอกจากเสียงวิ่งตุบตับจากทุกคน เจ้าคนถามเห็นดังนั้น ก็ไม่รอช้าเช่นกัน ออกแรงโกยเต็มฝีเหยียด ทิ้งให้เพื่อนทหารผู้เคราะห์ร้าย เผชิญกับชะตากรรมโหด เพียงตามลำพัง